สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าตรี Family นะคะ ตอนนี้ป้าตรีก็มาเดินอยู่ในเมือง เมืองแห่งหนึ่งชื่อเมืองฟรายบวก อยู่ในเยอรมันเพื่อนๆ เมืองนี้จะเป็นเมืองที่สวยมากเพื่อนๆ สวยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมา ตรง โบสถ์เก่าเพื่อนๆ โบสถ์นี้อยู่ สมัย สงครามมาเพื่อนๆ โบสถ์นี้ ป้าตรีจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เมืองฟรายบวก สวยงามนะคะ นักท่องเที่ยวมีเยอะเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวมีเยอะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาข้างนอก เราไปชมโบสถ์กัน ออกมาข้างนอกหน่อยนึงมันก็จะเงียบหน่อย ถ้าเราอยู่ข้างในเมืองมันก็จะคนก็จะเยอะ เมืองนี้เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวเที่ยวกันเยอะมากเพื่อนๆ ป้าตรีก็พาเพื่อนๆมาชม มันจะมีโบสถ์เก่า โบสถ์นี้จะอยู่สมัยสงครามเพื่อนๆ ตอนนี้หนาวมากเลย น่าจะ-2 ตอนนี้ป้าตรีมาเดิน ไม่ได้สูใส่ถุงมือมา มือเย็นมากเลย สวยไหมเพื่อนๆ สวยไหม ต้นไม้ก็เป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆ หน้าหนาวต้นไม้ก็จะไม่มีใบไม้ สวยไหมเพื่อนๆ มันจะออก บ้านเก่าๆโบราณหน่อย ตรงนี้จะเป็น เหมือนถ้าบ้านเราก็จะเรียกอำเภอนะเพื่อนๆ ตึกเก่าๆก็ยังเหลืออยู่เพื่อนๆ สมัยสงครามบางที่ก็ไม่เหลือแล้วเพื่อนๆก็ ขึ้นมาปลูกใหม่ แต่ไอ้ตึกเก่าๆที่ยังเหลืออยู่ ก็ยังดูดีอยู่เพื่อนๆ สมัยสงครามที่นี่ พังเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ พังเยอะมาก แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ป้าตรีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ